สวัสดีพ่อแม่พี่น้องของแจ๋มดนะคะ ตอนนี้แจ๋มดได้มา ถ่ายหมู่บ้าน ม่อนเขาแก้วนะคะ ดูภาพบรรยากาศ ท้อง ทุ่งนาที่อยู่ท่ามกลางหมู่บ้านนี้นะคะ นี่ค่ะ สวยสดงดงามมากๆเลยนะคะ พี่น้อง คือภาพบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ได้มาถ่ายที่ บ้านม่อนเขาแก้วนะคะ นู่นที่เห็นลิบๆอยู่ทางนู้นนะคือนั่นคือวัด เขาแก้วนะคะ อยู่ข้างบนนู้นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหมู่บ้าน ม่อนเขาแก้วนะคะ ภาพบรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะคะ ลมโบก พัดต้นข้าวเลยนะคะ ตอนนี้ นี่คือท้องทุ่งนาที่อยู่ ท่ามกลางทางผ่านเข้าหมู่บ้าน ม่อนเขาแก้วนะคะ นี่ค่ะ ที่เห็นลิบๆนู่นก็คือภูเขานะคะ นู่นเลยค่ะ คือภาพบรรยากาศ นี่ค่ะ นี่คือถนนทางเข้ามาของ หมู่บ้านม่อนเขาแก้วนะคะ ถนนจะวิ่งได้ สวนทางกันนะคะ เป็นที่แห่งเดียวนะคะ ที่จะมีถนนผ่านลัดทุ่งนาเข้ามาตรงนี้ก็สวนเลนกันเลยนะคะ จริงๆก็วิ่งได้เลนเดียวแต่ว่าค่อยๆเข้ามานะคะ เวลาสวนทางกันมันจะตกท้องนานะคะ นู่นค่ะ เห็นภูเขาลิบๆอยู่ทางนู้นเลยนะคะ มองทอดขึ้นไปข้างบนก็จะเห็นวัดเขาแก้วแล้วก็พระธาตุเด่น อยู่ข้างบนนู้นเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้อง ภาพบรรยากาศทิวทัศน์ ทัศนียภาพสวยงามมากๆเลยนะคะพี่น้องนี่คือเป็นมนต์เสน่ห์อีกที่หนึ่ง ของทางเข้าหมู่บ้านม่อนเขาแก้วนะคะ เป็นท้องทุ่งนาข้าวเขียว ขจีเลยนะคะพี่น้อง จุดเด่นก็ วัดเขาแก้วนี่แหละค่ะ ที่เป็นที่ ชาวบ้านมาทำบุญกันนะคะ อยู่บนเขานู่นเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะพี่น้อง สบายสบายได้แจ๋มดก็มาถ่ายภาพบรรยากาศ ให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ แดดจะร้อนยังไงก็ เพื่อความสุขของ พ่อแม่พี่น้อง FC ของแจ๋มดนะคะก็เลยมาถ่ายภาพสวยๆงามๆให้ทุกคนได้ดูกัน นะคะ ดูค่ะ มองยังไงก็เป็นมนต์เสน่ห์นะคะ เป็นทัศนียภาพที่สวยงามมากๆเลยนะคะพี่น้อง บางช่วงบางทีก็มีเสียงนกเสียง กบเขียดร้องในนาให้ได้ยินก็มีนะคะ <laughs> ไม่ใช่กลางคืนเลยนะคะ เป็นกลางวันแสกๆเลยนะคะ จะได้ยินเสียงเขียดเสียงกบตามท้องนาร้อง มาเป็นช่วงๆเลยนะคะ บางทีก็มีนกบินผ่านมาด้วยนะคะ มีรถของ พ่อแม่พี่น้องของ ชาว บ้านม่อนเขาแก้วก็ วิ่งผ่านมาเป็นระยะระยะนะคะ เอาละค่ะ สบายสบายใจแจ๋มดก็จะขอจบคลิปวิดีโอไว้ ทางทัศนียภาพแล้วก็ ทุ่งนาแล้วก็ทางลัดผ่านเข้าหมู่บ้านม่อนเขาแก้ว ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องและ FC ของแจ๋มดทุกคนนะคะ อย่าลืมเข้ามา กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ แจ๋มดด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ